PlanB ยกเคสวัฏจักร Bitcoin ความเชื่อผิดหรือความเป็นจริง PlanB ผู้วิเคราะห์ที่มีชื่อเสียงในวงการการเงินกระจายกำแพง กำลังสร้างความโกรธอับอุ่นใจให้กับนักลงทุน Bitcoin ด้วยการเผยแพร่ความคิดเห็นที่แตกต่างกันเรื่องวัฏจักร สี่ ปีของ Bitcoin ซึ่งเป็นหัวข้อที่น่าสนใจและมีผู้ติดตามอย่างมาก วัฏจักร สี่ ปีอาจเป็นเพียงความเชื่อที่ผิดพลาด PlanB กล่าวว่าวัฏจักร สี่ ปีของ Bitcoin อาจเป็นเพียงความเชื่อที่ผิดพลาดที่หลายคนยึดถือ ซึ่งมักเชื่อว่า Bitcoin จะเพิ่มมูลค่าขึ้นในรอบ สี่ ปีหลังจากการ Halving ซึ่งเป็นกระบวนการลดรางวัลการขุดหา Bitcoin ออกไปครึ่งหนึ่ง ทำให้การขุดหา Bitcoin มีความยากลำบากขึ้น แต่ PlanB กล่าวว่าวัฏจักรนี้อาจไม่ได้มีความสำคัญอย่างที่หลายคนเชื่อใจด้วยเหตุผลที่น่าสนใจ การ Halving และวัฏจักรราคา PlanB ยอมรับว่าการ Halving ของ Bitcoin มีผลต่อราคาในระยะสั้นแต่เขาเชื่อว่าการเชื่อมโยงกับวัฏจักร สี่ ปีนั้น ไม่มีฐานะทางสถิติที่แข็งแกร่ง ด้วยเหตุผลที่ว่ามีเพียงสามรอบ Halving ที่เกิดขึ้นในอดีต ซึ่งไม่เพียงพอที่จะสร้างวัฏจักรที่เชื่อถือได้ จุดสูงสุดของวัฏจักร ความเชื่อหรือความเป็นจริง PlanB กล่าวว่าความเชื่อที่ว่าจุดสูงสุดของวัฏจักรจะเกิดขึ้น สิบแปด เดือน หลังจากการ Halving อาจไม่ได้เป็นความเป็นจริงจุดสูงสุด อาจเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด หรือแม้กระทั่ง สองพันยี่สิบแปด ก็ได้ ซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจและอาจทำให้นักลงทุนมองอย่างแตกต่างกัน ภาพรวมของ Bitcoin การเปลี่ยนแปลงพื้นฐาน PlanB ยังเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงพื้นฐานของ Bitcoin ที่สำคัญ จะมีผลต่อราคามากกว่าวัฏจักร สี่ ปีการเข้ามาในตลาดของสถาบันและกองทุนขนาดใหญ่ อาจทำให้ราคา Bitcoin มีความเสถียรภาพมากขึ้น และเป็นสิ่งที่ดีต่อการใช้งานที่กว้างขวางของ Bitcoin ข้อคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับวัฏจักร Bitcoin ในขณะที่ PlanB ยกเคสวัฏจักร Bitcoin ขึ้นมาเป็นการพิจารณาอย่างรอบคอบก็ยังคงมีความแตกต่าง ในวิวัฒน์ของนักลงทุนคุณคิดว่าวัฏจักร สี่ ปีเป็นความเชื่อที่ผิดพลาดหรือความเป็นจริง คุณมีความเชื่อมั่นในสถิติที่ PlanB นำเสนอหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นมาร่วมกันในการสนทนาที่น่าสนใจนี้เถอะ